สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ปราง กัญญ์ณรัณปล่อยโฮกลางสื่อเผยเหตุทำฝันแตกสลายในวัย สามสิบ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถสำหรับ ปราง กัญญ์ณรัณ ที่ล่าสุดได้ออกมาเปิดใจในวันบันเทิงทอล์กเผยถึงเรื่องครอบครัวว่าชีวิตโตมาในครอบครัวไม่รวยเลยแต่ไม่ได้ยากจนจนลำบากแต่ไม่เคยขาดตกบกพร่องหนูเคยพูดไปว่าหนูไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าบ้านหนูมีฐานะจนเริ่มโตเห็นเพื่อนไปเที่ยวเมืองนอกกับครอบครัวมีบ้านเดี่ยวอยู่สุขสบายมีรถดีๆใช้แล้วทำไมเราทำไม่ได้เราแค่อยากรู้ถามว่าอยากได้ไหมไม่อยากได้ปรางกล่าวว่าเคยขอพ่อแม่ดูสมุดบัญชีมันน้อยมากน้อยจนแบบแม่ไม่เครียดบ้างเลยเหรอมีลูกตั้งสามคนแล้วเหลือเงินอยู่เท่านี้ทุกบาทที่หามาได้ถูกใช้กับพวกเราหมดเลยไม่อยากเชื่อเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ยังไงมันไม่มี security อะไรอยู่เลยเขายังกล้าส่งเราเรียนให้กินของดีๆเราอยากเรียนพิเศษเรียนไวโอลินตั้งแต่วันนั้นคิดว่าฉันจะต้องซื้อบ้านเดี่ยวให้ทุกคนอยู่ให้ได้เผยความฝันสูงสุดในชีวิตคือจะซื้อบ้านจะพาทุกคนในครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศให้ได้นั่นคือจุดสูงสุดในชีวิตไม่เคยต้องการอะไรอีกแล้วปรางเล่าไปน้ำตาไหลตลอดเวลาถามว่าเคยเห็นเขากินอะไรดีๆซื้อของแบรนด์เนมไหมปรางกล่าวว่าโทษนะทุกวันนี้พ่อยังใช้มือถือเก่าอยู่เลยใช้รถธรรมดาธรรมดาอยู่เลยยังคงเป็นอย่างนั้นมาเสมอเจ้าตัวพูดไปพร้อมน้ำตาไหลอีกปรางบอกด้วยว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นความภูมิใจตัวเองมากๆชอบกระเป๋าชาแนลมากๆใฝ่ฝันจะได้มาครอบครองตั้งแต่มัธยมหนูเพิ่งซื้อกระเป๋าใบนั้นเมื่อสี่ปีที่แล้วตอนที่ซื้อบ้านให้พ่อแม่เสร็จแล้วชาแนลใบแรกซื้อตอนผ่อนบ้านทุกอย่างเสร็จแล้วความสุขของตัวเองไม่เท่ากับการที่เราทำให้คนอื่นมีความสุขถามว่ารู้สึกโชคดีไหมเกิดเป็นลูกพ่อแม่ปรางตอบว่าตอบเลยว่ามากถามว่าภูมิใจแค่ไหนที่ซื้อรถซื้อบ้านกลับมาดูแลเขาได้แล้วเจ้าตัวกล่าวว่าดีใจมากความฝันสูงสุดคือได้มีโอกาสพาครอบครัวไปเที่ยวเมืองนอกพร้อมหน้าพร้อมตากันหนูไม่ต้องการอะไรแล้วชีวิตมันเต็มที่ตั้งแต่ดูแลเขาได้ซื้อบ้านให้เขาอยู่พาไปเที่ยวเห็นรอยยิ้มทุกวันนี้ภาพที่จำได้ติดตาคือภาพพ่อแม่หนูพาทุกคนไปญี่ปุ่นเห็นพ่อแม่ลงไปอยู่ที่หิมะเล่นกันมีความสุขมากหันมาบอกขอบคุณมากเลยนะลูกแม่ดีใจมากแม่ได้จับหิมะครั้งแรกตอนอายุจะหกสิบทุกครั้งที่หนูไปเที่ยวที่ไหนดีๆกินอะไรดีๆหนูจะพาพ่อแม่กลับไปที่นั่นเสมอพูดถึงตรงนี้เจ้าตัวน้ำตาไหลหนักมากปรางกล่าวอีกว่ามันที่สุดในชีวิตแล้วไม่ใช่การประสบความสำเร็จไม่ใช่การที่วันนี้ได้มาเป็นนางเอกมีลูกหนูจะทำได้ดีเท่ากับพ่อแม่ไหม พ่อแม่หนูทำมาดีมากจริงๆเผยฝันสลายวันที่มีรายได้พร้อมทำทุกอย่างได้แต่กลับเป็นวันที่พ่อแม่ตัดสินใจไปมีชีวิตแบบที่ตัวเองมีความสุขความฝันเรามันแตกสลายเลยได้ข้อคิดอะไรหลายอย่างเงินทองไม่ใช่ของสำคัญที่สุดในชีวิตจริงๆหนูยังคิดถึงโมเมนต์แค่บ้านหลังเล็กๆก็มีความสุขก็ต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นกว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้ไม่ง่ายเข้าใจแล้วปัญหาเด็กที่พ่อแม่แยกทางกันเป็นยังไงเราโตมากับครอบครัวเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วเกิดขึ้นกับเด็กๆจะรู้สึกยังไงเราอายุจะสามสิบยังทำใจไม่ได้เลยแต่เมื่อเห็นความสุขของพ่อและแม่หลังแยกกันอยู่ทำไมเราจะให้ไม่ได้พอเราก้าวจากความรู้สึกนั้นได้กลับมีความสุขมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ